แม้จะโดนปฏิเสธไปแล้วล่าสุดนะครับสำหรับการยื่นข้อเสนอครั้งที่สามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการที่จะคว้าตัวเมสันเม้าท์มาจากเชลซีนะครับแต่แมนยูไนเต็ดก็ยังไม่ลดละความพยายามอะไรคือสิ่งที่ทำให้แมนยูกับเอริกเทนฮากอยากได้ตัวเมสันเม้าท์ถึงขนาดนี้ทั้งๆที่เมสันเม้าท์นั้นเป็นนักเตะลูกหม้อของเชลซีนะครับผลผลิตของคอปแฮมอย่างแท้จริงทั้งๆที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะครับแล้วก็ค่าตัวก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ นับตั้งแต่ขึ้นมาในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในปี สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นะครับจนมาถึงฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมานั้นนะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่เมสันเม้าท์ฟอร์มตกลงไปอย่างชัดเจนจนทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆทำให้เชลซีก็จำเป็นต้องตัดใจที่จะปล่อยตัวเขาออกไปความไม่ลงรอยกันนั้นของเมสันเม้าท์กับบอร์ดบริหารเชลซีนับวันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆนะครับและเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาแน่ๆเมื่อเรื่องเข้าหูทีมต่างๆเมสันเม้าท์ก็กลายเป็นคนเนื้อหอมทันทีก่อนที่เจ้าตัวจะหมายมั่นปั้นมือที่จะตกลงปรงใจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ่งที่น่าสนใจก็คือเมสันเม้าท์นั้นจะตอบโจทย์แมนยูหรือไม่นะครับต้องยอมรับก่อนนะครับว่าการเข้ามาของคาเซมิโร่และคริสเตียนอีริกเซนนั้นสร้าง Impact อย่างมหาศาลให้กับแดนกลางที่เคยอ่อนยวบของแมนยูไนเต็ดกลายเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของพวกเขานะครับในแง่ของ สิบเอ็ด ตัวจริงแต่อย่างไรก็ตามครับปัญหาที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้คือพลังงานของคริสเตียนอีริกเซนที่เล่นได้ราวๆ หกสิบ นาทีค่อยๆ drop ลงจนต้องเปลี่ยนตัวออกซึ่งจากสถิติบอกว่านับตั้งแต่วันคริสต์มาสเป็นต้นมานะครับอีริกเซนลงเล่นโดยไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเพียงแค่หนึ่งเกมจาก สิบห้า เกมเท่านั้นการเข้ามาของเมสันเม้าท์จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเมสันเม้าท์นั้นเป็นนักเตะที่มีพลังงานสูงและสามารถยืดหยุ่นได้หลายตำแหน่งทำให้แมนยูไนเต็ดสามารถลดภาระการลงสนามของนักเตะบางคนได้ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนอีริกเซนหรือบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสนั้นคือนักเตะคนสำคัญขนาดไหนเขาแทบจะไม่ได้พักเลยนะครับจุดเด่นของเขาไม่ใช่เพียงแค่การสร้างสรรค์เกมเขายังมีพลังงานที่นำมาสู่ทีมซึ่งก็คืออีกปัจจัยหนึ่งนะครับและเมสันเม้าท์จะสามารถทดแทนในแง่ของพลังงานและเทคนิคได้อย่างแน่นอน โทมัส ทูเคิลอดีตนายใหญ่ของเชลซีเคยกล่าวไว้ว่าเมสันนำทัศนคติและออร่าบางอย่างมาสู่ทีมมันยากมากที่จะไม่ให้เขาลงเล่นเพราะเขามีเกมที่ไม่ค่อยจะดีนักเขาก็จะเต็มที่เสมอเขามีพลังงานและมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนั่นคือสิ่งที่ทูเคิลเคยพูดไว้ส่วนในเรื่องการสร้างสรรค์เกมนั้นเมสันเม้าท์แม้หลายคนจะมองว่าทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเขามักจะถูกมองข้ามในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ในสนามทั้งในการทำประตูและแอสซิสต์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาในการทำประตูอย่างมากในฤดูกาลนี้แน่นอนครับว่าเขาจำเป็นต้องหากองหน้าคนใหม่แต่การให้ความสำคัญกับที่มาของประตูก็สำคัญเช่นกันตลอดสามฤดูกาลแรกของเมสันเม้าท์กับเชลซีซึ่งไม่รวมฤดูกาลล่าสุดนะครับเม้าท์มีส่วนร่วม สี่สิบสี่ ประตูจาก หนึ่ ร้อยห้า นัดในพรีเมียร์ลีก มีแค่เควินเดอบรอยน์นะครับที่มีส่วนร่วม เจ็ดสิบสี่ ประตู และบรูโน่เฟอร์นันเดส หกสิบเอ็ด ประตูเท่านั้นที่ทำได้มากกว่าเขาในตำแหน่งกองกลาง และหากเราดูอายุของมิดฟิลด์ตัวกลางแมนยูที่เอริกเทนฮากมักใช้ประจำนั่นก็คือเฟร็ด แม็กโทมิเน คาเซมิโร่ คริสเตียน อีริกเซน จะสังเกตได้ว่า สาม ใน สี่ คนนี้อายุเกิน สามสิบ ปีแล้วนะครับ การดึงเมสันเมาท์ที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเข้ามาจะช่วยเพิ่มความสดใหม่ให้ทีมได้ที่สำคัญนะครับ เขาสามารถเป็นตัวหลักให้ทีมได้อีกหลายปี หากไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ส่วนคำถามที่ว่าเมสันเมาท์จะมาลงเล่นตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเราดูวิธีการเล่นของเขาที่เชลซีตำแหน่งหลักของเขาก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลขสิบ และมิดฟิลด์ตัวกลางหมายเลขแปดนั่นเอง ซึ่งคาดว่าจะไม่ต่างกันนักที่แมนยูไนเต็ด แผนหลักๆของแมนยูในฤดูกาลนี้คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง และ สี่ สาม สาม นะครับ และตำแหน่งที่ดูจะเหมาะกับเมาท์มากที่สุดนั่นก็คือมิดฟิลด์เบอร์สิบหลังกองหน้านะครับ เพื่อเป็นตัวทดแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ หรือสลับสับเปลี่ยนกันเล่น หรือกระทั่งมิดฟิลด์เบอร์แปดในระบบ สี่ สาม สาม นอกจากนี้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของเมสันเมาท์ก็คือการสอดเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับ พูดง่ายๆก็คือแมนยูจะมีตัวเลือกในกรอบเขตโทษเพิ่มขึ้น เหมาะกับแผน super overload ของเอริกเทนฮากอย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมา พอจะอนุมานได้ว่าเอริกเทนฮากจะใช้งานเขาในตำแหน่งไหน เป็นการเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกให้ทีมแข็งแกร่งมากขึ้นที่สำคัญให้เอริกเทนฮากนั้นเคยหมายมั่นปั้นมือจะได้เขามาหลังจากที่เคยเห็นฟอร์มของเมสันเมาท์ช่วงที่ถูกยืมตัวไปเล่นที่ฮอลแลนด์นะครับกับทีมวีเทสอาร์เนมแล้วในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งในฤดูกาลถัดมานะครับเอริกเทนฮากก็หมายมั่นปั้นมือจะยืมตัวเมสันเมาท์มาเล่นที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ว่าเมสันเมาท์เลือกที่จะไปดาร์บี้เคาน์ตี้มากกว่าซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีแฟนบอลหลายคนนะครับอาจจะไม่เห็นด้วยกับการคว้าเมสันเมาท์มาที่แมนยูไนเต็ดในราคาที่สูงถึง หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์ทั้งๆที่เขาเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีนะครับแต่หากมองมุมหนึ่งการที่เอริกเทนฮากและแมนยูไนเต็ดยอมจ่ายราคานี้เป็นเพราะว่าพวกเขาประเมินมูลค่าเมสันเมาท์ไว้สูงเช่นกันนะครับและหากมองภาพรวมของเมสันเมาท์นั้นเขาเพิ่งจะฟอร์มตกไปเพียงแค่ฤดูกาลเดียวซึ่งมีหลายคนนะครับที่อาจจะแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาผิดสถานการณ์เฉยๆ การย้ายทีมนั้นอาจจะทำให้เมสันเมาท์คนเก่งกลับมาสู่ฟอร์มเดิมและแมนยูไนเต็ดจะได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ